Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกับลูกปัดใน Cyber Hunter ไม่เข็ดไม่หลาบ <laughs> วันนี้นะคะ ลูกปัดก็มาคนเดียว เออ วันนี้ยังไม่มีใครว่างเลย เอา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 การกลับมาของลูกปัดก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่ามั่วมากๆ มั่วได้อีก อะไรอะขวด ลูกซองนะคะ ฉายเดี่ยวนะคะทุกคน เย้ ขอเล่นสไนแล้วกันนะคะ เพราะว่าบัดเป็นคนที่ชอบเล่นสไนมาก ทำไมมันไม่โดนอะทุกคน เออ โดนแล้ว เอ้ย ยัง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  ถ้าจะพูดเรื่องฟาร์มของนะคะ ทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงปัดนะ เพราะว่าปัดเป็นคนที่ฟาร์มของไม่ทั่ว เป็นคนที่แบบฟาร์มแบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบ ได้อะไรก็เอาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเจอปืนที่ชอบก็เอา ก็ต้องเอาแหละ คือแบบ คือแบบคนเราแบบชอบ เจอปืนที่ชอบใช่ปะล่ะ คือยังไงมันก็ต้องเอาแหละทุกคน <laughs> มันจะมีใครมันจะไม่เอามั่ง จริงไหม เสียงปืน ไม่ โอ้ย ยังโอเคอยู่นะทุกคนนะ วันนี้ก็สุ่มมานะคะ สุ่มมา อ่า เจอกับต่างชาตินะ ซึ่งเราก็เป็นต่างชาติเหมือนกันทุกคน เป็นคนญี่ปุ่นไง เป็นคนญี่ปุ่น แต่ว่ามาเติบโตที่ไทยอะไรประมาณนี้ก็เลย <laughs> โคตรจะมั่ว เวลาที่ไม่มากับเพื่อนก็จะอย่างนี้นะคะทุกคนก็มั่วๆหน่อยอะไรเงี้ย พกความมั่นใจมาเต็มมากนะคะทุกคน คือสไนที่ถือไม่มี scope นะคะทุกคน แล้วก็มีกระสุนอยู่แค่ ยี่สิบสาม นัด อู้ ฟามิงโก้ ขอฟามิงโก้ได้ไหม ฟามิงโก้เป็นปืนที่ปัดชอบมาก และก็ได้ทำการสุ่ม skin ที่ชอบ ฮัลโหล เธอเอารถมารับฉันเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม ฉันไปกับเธอก็ได้ พาไปฟาร์มที ข้างล่างไม่มีคน ลงไปเลย โดนยิงต้ม ตายซ้ำพะนะ ได้ผ้าพันแผล ได้อีกอย่างอีก สู เป็นคนที่แบบว่าเล่นเลื่อนลอยมาก เอาจริงๆ คือแบบปัดชอบเล่นวัดดวงอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ไปเป็นภาระเพื่อนนะ เพื่อนก็จะแบบว่า โอ๊ยตายอีกแล้วหรอ อะไรประมาณนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะทุกคน เป็นคนที่เล่นแบบว่า วัดดวงอะไรเงี้ย ปัดอยากเปลี่ยนปืนอะปัดเห็นอะไรเมื่อกี้แบบแบบ นี่ไง เป็นปืนแบบที่เราแบบชอบ ฉันใดเราก็อย่าลืมกระสุน แล้วก็อย่าลืมเอาของที่มีอยู่ทิ้งด้วยนะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะเต็มนะกระเป๋าอะ ไม่ใช่เจออะไรเก็บหมดนี้ไม่ไหวนะทุกคนนะ
I have shotgun.
เออตายไปอ่ะแล้วเราจะไม่ไปเก็บของมันหรอก็ต้องไปเก็บใช่ไหม ก็เก็บหน่อยเนาะ scope ซี่ทุกคน scope ซี่จ้า สองก็พอแล้ว เหมือนเห็นรถบินอะ
I have Liberty Alpha.
Liberty ไม่เอายางยังไม่ขึ้นหรอกรถนั่นวิ่งไปก็ได้เพื่อนเรียกแล้วนะแต่หญิงไม่ไปกับเพื่อนแล้วมันอยู่ไหนอะรถอะอ๋ออยู่นี่ โอ้ thank you อะไรนี่ skill การขับรถโอ้ยคิดถึงลินลินลินจ้าลิน อารมณ์แบบว่าวันนี้พอเรามาคนเดียวแล้วเราก็คิดถึงเพื่อนนะทุกคน อ้าวเธอไม่เก็บบอกอุตส่าห์ยิงให้ตัวเอ้ย เอางั้นฉันเก็บนะฉันบอกไปก่อนดอยตัวนี้คือแบบสวยน่ารักมากเลยวันนี้นะคะน้องก็มาในชุดผู้ลากมากดีเป็นชุดที่ลูกปัดชอบนะปะ ตานี้นะคะถ้าไม่เจอโปรลูกปัดจะมีความสุขมากจริงๆเพื่อนๆการที่เจอโปรไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะทุกคนนะ ปัดว่าปัดเห็นคนอะอยู่ตรงชายหาดปัดเห็นจริงปะ เฮ้ย ปัดเห็นคนอะ ใช่ปะ แต่ปัดต้องหลบก่อนแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเขาจะต้องหาคนยิงสไนแล้วล่ะ นั่นไงทุกคนอุ๊ย อุ๊ยทุกคนอุ๊ยทำไมอ่ะ โอ๊ยปัดกดผิด แย่เลย จะกดตั้งเสาไม่เป็นไรตาแรกทุกคนตาแรกตอนนี้นะคะก็มาเกมที่สองแล้วนะทุกคนคือปัดจะบอกว่าเมื่อกี้ปัดเสียดายมากเป็นความโลภของปัดด้วยก็คือว่าปัดจะกดตั้งเสาอะค่ะก็คือกัดตั้งเสาอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วปัดอะกดผิดกดผิดปุ่มก็คือเป็นคนตั้งเองกดผิดเองอะไรเงี้ยเสียดายมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูตาใหม่กันนะคะทุกคนว่าเราจะเป็นยังไงตานี้ขอร้องขอร้องเยอะๆอย่าเจอโปรนะ ไม่อยากเจอโปรทุกคนช่วงนี้นะคะสวยไม่ติดแท่นไม่เป็นไรอ่าลงมาแล้วทุกคน เธอทำไมเธอไม่พาฉันตกน้ำไปเลยล่ะจริงๆเมื่อกี้แบบคือเล่นสไนแบบเพลินมากเอาจริงๆปัดปัดชอบแบบ ค่ะขอบคุณ ฉันเสียควานตั้มไปอะทุกคนอุ้ยแล้วอยากจะบอกว่ารอบเนี้ยคือมันมันมันโอเคมากเลยนะทุกคนปัดได้ปืนที่ชอบนะคะตั้งแต่ต้นเกมเลยตานี้คือมีเฮแน่ๆปัดอะมีเฮแน่ๆอุ้ยอิจฉาจังใครส่ง mini heart แบบรัวๆเราอยากมีคนส่ง mini heart ให้มั่งจังวันแน่ ฮันแน่แน่ เอ้ยได้คอด้วยทุกคนคือตานี้อยากบอกว่าหมานหมานหมานจริงๆก็อย่ามีโปรเลยนะคะขอร้องปัดอยากเล่นนะ คำขอร้องของผู้หญิง <laughs> เวลาที่ปัดเล่น snipe นะคะ ปัดก็ใช้แบบดวงนะ ปัดจะเล่นแบบสุ่มๆอะทุกคนคือยิงสุ่มๆอะถ้าไม่โดนก็คือปัดก็โดนเขายิงแหละ เพราะว่าเรายิง snipe อะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้กระโดดยิงนะ snipe ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น <laughs> เราก็จะยิงแบบยืนนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคน นี่ไง เราจะเป็นคนที่ยิงสุ่มๆอะไรแบบจับการเคลื่อนไหวอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เราจะจับการเคลื่อนไหวประมาณนี้แหละค่ะทุกคน ขอเอากล้องมาใส่หน่อยสิ สักนิดสักหน่อยก็ยังดี กล้องก็เอาไว้ส่องนะทุกคนนะ เอาไว้ส่องแบบว่า ส่องทางไกลๆอะไรเงี้ย แต่ถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แต่ทำไมเพื่อนไม่รอเราเลยอะเขารีบไปมากทุกคน คือเอาจริงๆอะปัดก็จะวิ่งวิ่งมาเอารถนะ แต่ว่าบังเอิญเขามาถึงก่อนเรา ไม่เป็นไร เป็นการคำนวณที่แบบคาดคะเนได้ดีมาก เอาจริงๆ เอาจริงๆนะ คือแบบขนาดกิ้งอะยังยังยังตกอะทำไมตานี้ถึงเงียบอย่างนี้อะทุกคน รู้สึกใจคอไม่ดีเลย สมมุติว่ามันมันเงียบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอแบบประมาณท้ายๆเกมหรือว่าอะไรเงี้ย <laughs> เราก็จะไปตาย <laughs> แล้วแบบอารมณ์แบบเฮ้ยยังไม่ได้เล่นเลยนะ อะไรเงี้ยจะตายแล้วเหรออะไรเงี้ยเออเป็นอย่างนั้นไป เราก็จะยิงทำการยิงเรียกคนนะทุกคนนะ เป็นการยิงเรียกคนไปในตัวอ้าวไม่มีอะไรเลยเหรอ คืออะไรอ่ะ อันนั้นคือที่ตากปลาแห้งใช่ไหม ที่ตากปลาเค็มใช่ไหมหรือว่าอะไร โอ้ยชื่อเพื่อนบัง ทุกคนทำไมทำไมมันถึงทำอะไรไม่ได้ เขาจะเห็นปัดไหม ปัดล่อนลงมา หรือเขาไม่เห็นอะ เอา ไปติดลูกซองเขาได้ยังไงเถอะ ปัดคิดว่าเขาน่าจะหาปัดไม่เจอนะ แล้วช่วงที่เขาหาไม่เจอแล้วทำไมเพื่อนเราถึง เขาจะเจอปัดไหม ทุกคนเขาไม่เจอปัดอะเจอละ เออ โอ้โห สุดยอดจริงๆ Lukpad จะบอกว่าตานี้เป็นเป็นตาที่สามแล้วนะคะ ก็เราจะไม่ไป ฉกชิงกับเพื่อนนะทุกคน เราจะ ขอแค่มีปืนอะทุกคนแบบโอเคแล้ว เมื่อก่อนอะตั้งแต่แบบช่วงที่เล่นแรกๆเลยอะจริงๆปัดอยากบอกว่าปัดเล่นพชันหน้านะคะทุกคน แต่ว่าพชันหน้าเนี่ยปัดจะใช้ยิงระยะไกล ยิงระยะไกล ระยะ ยิงระยะไกลทุกคน คือเนี่ยก็คือว่าพชันหน้าปัดจะเล่นในลักษณะนี้นะคะทุกคนก็คือ เมื่อก่อนพชันหน้าเนี่ยคือเป็นปืนยิงไกลของปัดเลย วันนี้นะคะ ก็เลยจะลองดูนั่นพอจะเลิกกัน ก็มาให้เห็นแบบนี้ เอ้ยทุกคน แต่ก็จะใช้พชันหน้าเป็นระยะใกล้ๆแทนนะคะ จริงๆพชันหน้าเนี่ยเป็นปืนระยะไกลของปัดเลยเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็พอมีสไนเข้ามานะคะเขาเขาก็เลยกลายเป็นน้อยไป <laughs> แล้วสไนก็กลายเป็นหลวงไปอะไรประมาณนี้ เออปวดหัวไปอีก ถ้าเจอปืนคู่ที่ไหนต้องหยิบนะคะ มีปืนดียังไงก็ต้องทิ้งค่ะทุกคน เป็นอะไรที่นิสัยไม่ดีเลยเนาะอืมปืนบอกเอ๊ะสรุปเป็นของตันฉันเป็นอะไรกันนี่ ไม่เป็นไรค่ะฉันฉันเลือกเธอ <laughs> ก็เราได้คูณสี่มานะคะ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะเอาใส่อะไร ดูซะก่อน มันใส่ให้เราค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะสลับ แต่ถ้าเจอกล้องสามปัดจะเอากล้องสามนะ เพราะว่าปัดไม่ค่อยใช้กล้องถึงสี่นะ เพราะว่าปัดไม่ไหวค่ะ ทุกคน ทุกคน เอามึงกระตายละแม่โอ้ยปัดควรที่จะพิจารณาตัวเองนะทุกคนนะ เอาจริงๆ โอ้ยเนาะขอดูแผนที่ก่อน เพื่อนไปหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังตกอยู่ในสภาวะที่กลืนไม่ได้ คายไม่ออก คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอออะไรก็ช่างเถอะ ไปเถอะ เรามีรถ เรามีรถ เราไม่แคร์หรอก ติดในตัดด้วยทุกคน อ้า ต้นไม้ วาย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 ฉันไม่แคร์หรอกว่าพวกเธอจะไปก่อนฉัน ฉันมีรถ เอาทุกคนเพื่อนมันไปฟาร์มชนขนาดนี้ตายดีกว่าไหม ชนขนาดนี้ไปตายดีกว่าไหม อุ้ยเจอบูดทุกคนเราอยากลองเล่นปืนอื่นบ้างแต่ทำไมใจมันไม่เอาด้วยอะพอเจอปืนที่ชอบเงี้ยมันก็มักจะหยิบฮัลโหลเธอมากับฉันใช่ไหมโอเคเราต้องหาแนวร่วมมาทุกคนเผื่อเราจะได้แบบเออตุยไปแล้วจะได้มีคนมาเก็บศพอะไรเงี้ยหรือว่ามีคนมาช่วยเหลือเรา ปะทุกคนเราจะมาลุ้นดวง ปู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 ได้อะไรเนี่ย อ่ะ ทุกคนมันเกิดอะไรขึ้น จริงๆปัดจะได้คอนะแต่ว่ามันเหมือนมันหน่วงอะไรอะเก็บไม่ได้แบบนี้จะไม่ดั้งด้นเก็บนะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนคะปัดลืมบอกรอบนี้นะคะ น้องมาในชุดแม่ชีนะคะ แต่ว่าสุ่มหมดเขตก่อนนะคะ ก็เลยน้องไม่มีหมวกแม่ชีนะ น้องมีแต่ชุดแม่ชี อยากได้มากตอนแรกๆที่เห็นนะคะโอ้โหอยากได้มากสวยงามมาก เป็นสีที่ปัดชอบเลยก็คือสีดำทองนะ เหมือนกับอะไรนะปกช่อง YouTube ของปัดเลยก็คือสีดำทองเนี่ยขายของ <laughs> ใช่ค่ะ คือปัดชอบสีดำทองทุกคน เหมือนปกช่องเลยค่ะทุกคน <laughs> ไม่ค่อยจะขายของเลยนะทุกคนนะ เอาจริงๆปัดก็ชอบชุดนี้นะคะ เพราะว่าน้องดูน่ารักดี หรืออาจจะเป็นเพราะมันเป็นสีดำทองหรือเปล่า เป็นสีที่เราชอบนะ มีศพ มีการยิงกันนะคะ มีการตายเกิดขึ้น ไหนดูซิไปเช็คของ อ้าว มีศพตรงนี้แล้วทำไมของข้างบนยังไม่เปิด คือรีบยิงแล้วก็รีบไปเหรอ โอ้ยิงกันตายเยอะอยู่นะทุกคน
I have rifle core.
ไปทางไหนดีอะทุกคน คือรู้สึกตานี้มันไม่เจออะไรเลยอะทุกคน เจออีกทีนี้น่าจะน่าจะแบบเน่าเลยอะไรเงี้ย ไปเก็บยากันก่อน เฮ้ย คนที่เขามาก่อนเรานี่เขาแบบรีบไปไหนกัน ควอนตัมปัด ยังไม่เต็มนี่ทำไมมาเก็บเก็บไม่ได้อะ อ้าว อ๋อเก็บได้แล้วค่ะ อ่า ขึ้นที่สูงก็ได้เจอกล่อง ทุกคนเรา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 จะฟาร์มของให้คนอื่นเล่นหรือเปล่าตานี้ คือมันเงียบผิดปกติอ่ะ ยิงเรียกเลยแล้วกัน ฮัลโหล ฉันอยู่นี่ อุ๊ย ตั้งเสาไม่ทันอีกแล้ว ไปยิงเรียกเขาแล้วก็ไปตายก่อนเขา ควรพิจารณาตัวเองก่อนไหม กำลังจะปั๊มยาเลยทุกอย่างอะจะทำนู่นจะทำนี่ตายก่อนไม่ต้องทำอะข้อแก้ตัวเยอะมากฮัลโหล ยังไง ลูกปัด อะไรกันเนี่ย ตัวเอ้ย วันสำหรับวันนี้พอดีกว่า คลิปจบแล้วค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ และชอบผลงานของ Lukpad อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Lukpad ด้วยนะคะ ความสนุกจบแล้ว ถ้าอยากมันต่อสามารถรับชมคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ได้จาก playlist ที่กำลังจะขึ้นไปเลยอ้ออย่าลืมกด subscribe ตรงกลางด้วยนะ สำหรับผู้ชมท่านไหนที่ต้องการ donate สามารถอ่านรายละเอียดใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย